ครับผมสวัสดีครับพี่น้อง แฟนคลับแฟนช่องสู้ขุสุคนนะครับผมอ่ะมื้อนี้มาตามแม่นางเงินล้านนะครับแม่นางเงินล้านมื้อนี้เพิ่นจะปล่อยต่อกันพี่น้องแอดบ่ได้มาหลายงวดหลายมื้อหลายเว้นกันได้ยินแต่ข่าวว่าเลขเข้านะครับพี่น้องเลขเข้างวดที่แล้วเดี๋ยวเข้าไปถามคุณแม่ก่อนว่าเป็นจังไดเลขงวดที่แล้วเข้ากันตัวใดกัน เอาสวัสดีครับคุณแม่ก่อนสวัสดีกันก่อน
เอาสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีจ้า
ครับผมเอาเป็นในงวดที่แล้วคือว่าเลขเข้า
เขา
แม่จับคู่ให้ตัวใด
มันเข้าแต่เลขวิ่งคือเก่าน่ะมันให้92
ครับ เขา
92มันมาออก91 นี่
อ๋อเก้าหนึ่ง
โอ้แต่จับคู่ให้92
มันมาออกเก้า
แต่ว่าเลขวิ่งมันมาอยู่ละเก้า
มา
ครับผม
เก้ามาเข้าทั้งล่างทั้งบนล่ะ
อืม
ว่าว่าหั่น
ครับคนนี้
16 กันยา
คุณแม่เฮ็ดเรียบร้อยแล้วแม่นบ่งวดนี้
เฮ็ดแล้วแล้วงวดนี้ก็ได้แต่ว่าอันถามเลขนายว่ามันมาตัวใดแน่ก็
ครับผม ของผม
เลขหลัก
เลขหลักมันมี4 5 6 7 4ตัว จับใส่เอาเลย
4 5 6 7 4 5 6 7หลักหามันมาเดี๋ยวเด้อ
ครับผม
หลักหามันมา5 0 5 2 5 5 5 7
ครับ
4ตัว หลักเจ็ดมันก็มา7 7ได้ละได้ละ
71
มีอยู่71แต่ว่าโอ้นี่เด้71 73 77 78
ครับผมโอเคครับผมนี่แหละตัวมันจะมา ครับผม
มานี่เจ้ามาเขียนทำไม เอาเลขสามตัว
เดี๋ยวผม
เลขสามตัวแม่ปล่อย352กับ1 1 1 318 781
ครับเลข3ตัวเดี๋ยวผมเขียนวันที่ก่อน เอาวันที่16นะแม่เนาะงวดต่องวดกันเลย
วันที่ 16 กันยาขึ้นสอง
นะครับพี่น้อง FC ครับผม เอามื้อนี้ได้มีโอกาสมาหาแม่นางเด้อพี่น้อง FC แม่นางเงินล้านนะครับซึ่ง
เอาอันลูกสาวบ้านมานำหมออีพร
บ่ครับบ่ได้มา
มากับมาดามสองคน
ครับ
<laughs>
อืม
มาดาม
มาดามกับพ่อดำ
มากับพ่อดาม พระเจ้าเขามายังแต่โค้งสุดท้ายพู้นแหล้วก็ปล่อยตัวเก่านี่แล้วเลขก็ได้
ครับผมคงสุดท้ายกับตัวเก่า
แม่น
คือ ที่เดียวจบเลย
ที่เดียวจบ
นะบ่มีเปลี่ยนแปลงอีกคือเลขตัวเก่าชุดเก่าคือเก่า
แม่น
นะครับแต่ว่าเพียงแต่มาย้ำว่าสิเปลี่ยนบ่เปลี่ยนเท่านั้นเนาะ เอาบัดนี้คุณแม่ให้แม่นางให้วิ่งบนนะครับ
วิ่งบน วิ่งบนบ่
เอาวิ่งบนแม่ให้วิ่งตัวใดครับผม
จ้า วิ่งบนเด่นหาร่องเก้า
ครับ 5กับ 9เด่นที่5นะครับพี่น้อง
อืม
FC
เอาอันสองตัว
อ่ะ
ศูนย์ไอ้แปดแปดศูนย์
เอามีเลข 3ตัวก่อนบ่แม่
ฮะ
แม่จะให้เลข3ตัวตัวใดก่อน
บ่เลขบ่ได้กลับตัว จักว่าสิตัดตัวใด
บ่สามตัวไหม
เลขสามตัว
โอ้เลขสามตัวนี่บอกนี่เด้อ
ครับ คุณแม่ให้จักหาง
ให้สามหาง
สามหางว่าเอาเลข3ตัวไปก่อนนะพี่น้อง วันนี้352กับ352เด้อพี่น้องเด้อ
352 318
318นะครับ
31
แล้วก็
สาม
7 7ยังไงแม่
781
ห้า
781
สอง
เอาพี่น้อง FC เบิ่งตำราคุณแม่ไปนำ <laughs>
318
ทายไปเถอะดิอันเอี้ยนั่นน่ะอีเขียว
สาม
<coughs> ลูกยายดิ
ตำราคุณแม่นี่ขอ
แปด
โอ้สุดไอ้ตำราอย่างนั้นแม่หั่นคือโพดคือเดียวแต่หั่น
นี่ดิ เอากัด
มีไหม
เจ็ด
โอ้เลขเกียร์กำลัง
เด็กกำลังวัน
ครับผม
แปด
เอาหันมา FC เบิ่งนำแต่ก็เขียนไปนำ นะครับเลข3ตัวเอาไปที่นี่เลข2ตัวแม่
เลขสองตัว
ครับผม
เลขสองตัวเลขติดแปด แปดศูนย์
ครับ ข้างบนข้างบน
ข้างบนบ่ข้างบนเดี๋ยวข้างบน
ครับข้างบน
ข้างบนนั่นล่ะนี่
ครับ
80
กับ80เนาะแม่เนาะ
80 81
81
85 89
ครับ85 89 มีสี่คู่บ่แม่
เออ จ้าไม่สีกู
แปดศูนย์
โอ้ถ้าจับคู่นี่มีสี่คู่เด้อพี่น้อง FC
แปดหนึ่ง
แต่ เอาบัดนี้
แปดห้าเนาะ80 81 85บ่
85 89
89
บัดนี้เลข3ตัวคุณแม่เน้นบ่แม่
เน้นนะบ่เน้นก็มักหนึ่งสะหนึ่ง318
318เนาะแม่เนาะ
เออ318 นึกสิไปตารางซะ18
ครับ ครับผมเอาบนล่างก็ได้เพราะ FC อังเจกับบนล่างอยู่
เออ
เอาเลข2 ตัวนี่คุณแม่เอา1881บ่
บนละ จ้า
81นี่เนาะ
81
ครับผม เอาที่นี้มาเบิ่งขาล่างกันพี่น้อง FC ล่างคุณแม่นางเงินล้านจะให้ตัวใดกันนะครับแอดเขียนอยู่เด้อพี่น้อง
ขาล่าง
ล่างวิ่ง
เอาอันวิ่งเนาะ
ครับ
วิ่งเด่นหนึ่ง
ครับ
รองเจ็ด
ครับ1กับ7 โอ้
ค่ะ
เลขงามพี่น้อง FC เลขงามนะครับงวดนี้
เจ็ด มี71
ครับ71เนาะอ๋อก็ใส่สีแดงเนาะบัดนี้ FC สาธุนะครับ71เนาะแม่นะ
เออ71 73
73
77
ครับ77เบิ้ลเนาะแม่เนาะ
78
ครับแล้วก็78 นะครับพี่น้อง FC
71 71 73
เอา
เอาพ่อเห็นบ่
คุณแม่ล่างนี่ คุณแม่ให้ใจ
ล่างน่ะก็72หั่นแหล้ว
ใช้72ครับผมมีแต่71
เอา71บน72เอาเว้าไป
<laughs>
71 71
71เนาะแม่เนาะ
บ้านสิมาคักๆน่ะ71งวดนี้
ครับผมงวดหนึ่งงวดนี้คุณแม่มั่นใจเนาะ71
มั่นใจ71ในงวดนี้
ล่างเนาะแม่เนาะ
ว่างั้นก็92น่ะตีหงายท้อง
92
ล่าง 92ออก 91โอ้ยตามจะติดตามให้ได้
โอ้ 91เนาะแม่เนาะ ครับผม เอาพี่น้อง FC มื้อนี้ มาตามแม่นางเงินล้านนะครับงวดที่แล้ว แม่นางให้เลขวิ่งเข้านะครับ เข้าที่9แต่คุณแม่จับคู่ให้92ไปออก91นะครับงวดนี้เบิ่งแล้วแนวโน้มมานะครับงามงวดนี้เลขงามนะครับ จะมาถึงบนสักล่างก็อาจเป็นไปได้พี่น้อง
งามมากๆเลย
FC ให้พี่น้อง FC ได้เบิ่งกันอีกรอบนึงตัวบักใหญ่แล้วพี่น้อง FC บัดที่นี้นะ
อันนั้นน่ะแม่เขียนมันตัวน้อยพระเจ้าก็เอาไปตัวใหญ่ๆตัว
ครับผม เอาพี่น้อง FC แล้วอาจารย์ทบทวนอีกครั้งหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็
นี่ตัวบ่ใหญ่
โปรดพิจารณาญาณในการรับชมรับฟังนำเพราะว่า
เบิ่งได้
เลขแม่นางนี่เลขวิ่งนี่ส่วนมากจะเข้าตลอดนะพี่น้องเนาะเข้าตลอดแต่ว่าจับคู่หัน อยาก
พลาดสุดงวด
พลาดกันนะครับ
อืม
หรือว่าในชอบ
เขาแต่ 62งวดเดียวจ้า
คือบ่ชอบในแม่นางจับคู่ให้
อืม
ก็หา พี่น้อง FC หามาจับใส่เลขวิ่งบน
อืม
5กับ9ของแม่นางก็ได้นะครับเอาส่วนแม่นางจับให้ก็เลข3ตัวก็352 318 781นะครับ
ตู้จอย
เน้นที่นะครับมัก3ตัว318นะพี่น้องเนาะ เลข2ตัวก็80 81 85 89แม่เน้นให้ที่81เอาส่วนล่าง แม่ให้วิ่ง1กับ7เด่นที่1นะครับ71เลข1นะพี่น้อง FC อธิบายที่เขียนเลข7กันปิดไป
คือสิมีสองเบิ้ลติ
แล้วก็ 73 77 78ในใจแอดนี่2ตัวนี้มาแท้พี่น้อง FC นะครับ2ตัวนี้มาแท้
อืม
เพราะว่า อ่ะ ในใจแอดมากหรอกว่า
อืม
<laughs> อ่ะนะครับแคปหน้าจอเอาไว้เด้อพี่น้อง FC เลข แม่นางเงินล้านนะครับ FC ว่าให้ไปตามแม่นางเงินล้านแต่แอดบ่ให้ได้มาก็ขอโทษขออภัยพี่น้อง FC หลายนะครับมื้อนี้ได้มีโอกาสมาตามให้แล้วครับ อ่ะ แม่ งวดนี้มั่นใจเนาะแม่เนาะ
มั่นใจ71ล่าง
มั่นใจ71ล่าง
แม่นแต่ว่ามันก็มาคู่กันได้อัน81กับ71น่ะ
ครับผม ด้วย
ผู้หนึงมาบนมาผู้หนึงมาล่างประมาณนี้นะมั้ก
โอ โอ้
81ล่าง
ครับผม คู่หนึ่งว่าบนคู่หนึ่งมาล่าง
แม่น
อาจจะเป็นบนล่างอะไรเนาะแม่เนาะงวดนี้เนาะ
แม่นแม่น
81บน71ล่าง
แม่น
ก็สิมีเฮกันนะ
มีเฮมีหาวแล้ว
ครับผม เอารบกวนแม่เท่านี้แหละครับผม ขอขอบคุณคุณหลายครับผม
จ้า จ้าสวัสดีจ้า อันยากนำแต่เฮ็ดนานี่ติเจ้า